สวัสดีครับแฮนบาร์ดัดตัดสบายกลับมาพบกันในคลิปสั้นๆนะครับกับการเจาะลึกเครื่องตัดหญ้า 3GC520 นะครับในที่นี้จะเป็นการเจาะลึกส่วนหัวเครื่องนะครับซึ่งเป็นขนาด 52 cc นะครับตามสเปคระบุว่ามีกำลังม้าสูงสุดเพียง 1.4 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาทีนะครับด้วยความสงสัยก็เลยต้องผ่าดูนะครับก็พบว่าตัวปากรูคอคาบูเนี่ยมัน 15 มิลนะครับแต่ว่ามันถูกตอนแรงม้าไว้ที่ตัว รูผ่านคาบูนะครับที่ 12.4 มิลลิเมตรนะครับเราก็ไปเทียบกับของตัว TL 43 ทั่วไปมันจะมีปากรูผ่านคูคาบูนี่ประมาณ 15 มิลลิเมตรนะครับตัวคอยจุดระเบิดรหัส 1E40F นะครับหัวเทียนอยู่ด้านบนกึ่งกลางของหัวลูกสูบนะครับ วัดระยะชักนะครับที่ศูนย์ใต้บนและก็ศูนย์ใต้ล่างรวมกันแล้วประมาณ 34 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ตัวลูกสูบเนี่ยความโตอยู่ที่ 44 มิลลิเมตรนะครับ มันจะมีพิเศษตรง port ในเสื้อสูบเนี่ยมันจะเป็นแบบ 2 port เหมือนเลื่อยยนต์นะครับต่างกับ ของเครื่อง 52 cc ทั่วไปนะครับก็อะไรเนี่ยมันอาจจะบางส่วนเนี่ยทดแทนกันได้นะครับกับเครื่อง 52 cc ทั่วไปนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะให้ประสิทธิภาพยังไงนะครับในระยะยาวก็ต้องลอง ใช้ดูนะครับว่ามันจะให้ผลยังไงนะครับคำนวณ cc แล้วอยู่ที่ 51 cc นะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนท่อไอเสียนะครับที่มันน่าสนใจมันถูกควบคุมด้วย ISO 22868 นะ